ข้อคิดหนุนใจ
ช้าลงหน่อยเถอะ ตามความคิดของเรา เวลาเช้าต้องมาถึงก่อนเวลาเย็นจริงไหมครับ แต่ผู้เขียนบอกเราว่า ท่านรู้สึกแปลกที่เห็นว่าพระเจ้าทรงสร้างวันตรงข้ามกับที่เราคิด การลำดับวันในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่1ข้อ5บอกว่า มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันแรก พระเจ้าทรงเริ่มวันด้วยเวลาเย็น เวลาแห่งการพักผ่อน แล้วจึงตามด้วยเวลาเช้า และหลังจากนั้นจึงทรงสร้างสิ่งอื่นตามมา ผู้เขียนบอกว่า เราดำเนินชีวิตอยู่ในวัฒนธรรมแบบที่เราต้องทำงานกันตลอดวัน หลังจากนั้นเราจึงจะใช้เวลาพักผ่อนในตอนเย็น ถ้าเราให้การลำดับเวลาของเราเป็นไปตามการทรงสร้างของพระเจ้า คือให้การพักผ่อนมาก่อน จึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะท้าทายตัวเราสักหน่อย ตัวผู้เขียนเองเรียนรู้ลำดับความสำคัญในเรื่องนี้ตอนที่อายุได้ 32 ปี ตอนนั้นหมอตรวจเจอว่าท่านเป็นมะเร็ง หมอบอกว่าจริงๆแล้วท่านไม่มีเวลาให้กับโรคมะเร็งหรอก แต่มะเร็งก็มาหาท่านโดยไม่ได้ถามไถ่หรือขอนัดเวลาก่อนเลย ชีวิตของท่านเปลี่ยนไปหมดในช่วงที่เข้ารับการรักษาโรคมะเร็ง เพราะท่านต้องวางมือจากการงานทั้งหลายที่ทำอยู่ ซึ่งก่อนหน้านั้นดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องสำคัญต่อชีวิตทีเดียว พอออกจากความเจ็บป่วยครั้งนั้น ท่านเลยต้องจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆในชีวิตเสียใหม่ และที่ถือว่าสำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดในชีวิตเลยก็คือ ต้องจัดทุกสิ่งในชีวิตให้สมดุลกัน ท่านเรียนรู้ที่จะซุกตัวนอนบนเตียง หยุดคิด หยุดวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้น เพื่อให้ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อนจริงๆ ท่านปรับตัวเองให้ช้าลงเมื่อชีวิตเริ่มวุ่นวายคุมไม่อยู่ หยุดแล้วพิจารณาประเมินว่าอะไรสำคัญมาก อะไรสำคัญน้อย แล้วท่านก็เริ่มมองเห็นว่าเวลาเย็นกลายเป็นเวลาเริ่มต้นวันใหม่ของท่าน ชีวิตท่านเปลี่ยนแปลงไปทั้งร่างกายและจิตใจทีเดียว เมื่อเร็วๆนี้ท่านบังเอิญได้รับเชิญไปพูด2งานซ้อนกัน พอใกล้ถึงวันที่ต้องไปพูด ตอนนั้นท่านใช้เวลากับพระบิดาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ และให้เวลานั้นกลายเป็นเวลาเย็นของท่าน ตอนที่เตรียมตัวเพื่อไปพูดในงานที่ได้รับเชิญทั้งสองงาน ท่านใช้เวลาฟังเสียง ฟังน้ำพระทัยของพระบิดา และเวลาอื่นที่เหลือนอกจากเวลาเย็นนั้น ก็กลายเป็นเวลาแห่งการเกิดผลในการทำพันธกิจ เป็นช่วงเวลาแห่งการทำงานที่เกิดผล เราเรียนรู้ว่าเราต้องมีชีวิตอย่างไร ต้องใช้ชีวิตอย่างไรในช่วงเวลาเย็นหรือเวลาแห่งการพักผ่อน ให้เราถือว่าเป็นเวลาสำคัญสูงสุดในการใช้ชีวิต มีหลายครั้งหลายหนที่ผู้เขียนทูลขอพระเจ้า ให้ทรงช่วยจัดตารางเวลาให้ท่านใหม่ ให้ท่านมีเวลาสำหรับการพักผ่อนทั้งร่างกาย และทูลขอให้ทรงนำเวลาเย็นกลับเข้ามาในชีวิตของท่าน ในช่วงเวลาที่ทรงเห็นว่าเหมาะสมด้วยเช่นกัน
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่